ว้าว
อือหือ
เป็นฟักหอม
ขึ้นก่อน ขอดู
Thai Herb at Home on Tour พาเพื่อนๆมาชมงานพิธีสวดมนต์อธิษฐานให้กับเด็กแรกเกิด และตั้งชื่อของเด็กชาวเขาเผ่าลีซอเผ่าอาข่า ที่นับถือศาสนาคริสต์กันค่ะ บรรยากาศด้านนอกก็จะมีความคึกคักของเหล่าพี่น้องชาวเผ่าลีซอและอาข่านะคะ ที่อยู่รอบๆบริเวณใกล้เคียงมาร่วมงานค่ะ โดยในงานนะคะก็จะมีการทำอาหารเลี้ยงรับรองแขกที่มาร่วมงานค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ด้านในค่ะจะมีการนึ่งข้าวเหนียวดอยนะคะกำลังสุกน่าทานมากค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะมาชิมข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวเราไปแวะดูหลังบ้านที่เขามีการเตรียมผักกับแกล้มลาบกันค่ะเพื่อนๆ ผักตัวนี้ไม่รู้จักชื่อค่ะ แต่คนดอยเขาจะทานกันนะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าจะมีแต่ที่บนดอยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นผักพลูคาวตองนะคะ ที่เรารู้จักกันดีเนาะ ได้เวลาออกมาชิมข้าวเหนียวที่นึ่งเสร็จกันแล้วค่ะเพื่อนๆ
คล้ายๆข้าวแบบข้าวเหนียวใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นข้าวเหนียวลิ
ใช่แต่ไม่ใช่ข้าวเหนียวค่ะมันเป็นข้าวดอย
อืม อืม นุ่มนะนุ่มนุ่มอร่อยดีค่ะ
หลังจากนี้ค่ะเราจะไปดูอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่กำลังทำอยู่ค่ะ ทำอะไรนั้นเราไปดูกันนะคะ เขามีการเอาพริกแห้งลงไปเจียวให้หอมๆค่ะ แล้วก็นำเอาหมูดอยไปผัดค่ะเพื่อนๆ ต่อมาก็จะมีการใส่ถั่วดอยลงไปนะคะ ใส่เครื่องปรุงปิดฝาไว้ แล้วนำมาคนสักหน่อยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ
หอมเจียวใช่ไหมคะ
ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ ที่นี่เขาจะใช้ฟืนในการทำอาหารกันนะคะ ก็จะช่วยให้อาหารดูน่าทานน่าอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้นะคะ มนตั้งชื่อว่าผัดถั่วดอยใส่หมูดอยค่ะ น้องอ้อมนะคะ เป็นหนึ่งในสมาชิกพี่น้องชาวลีซอค่ะ ได้ทำการต้มฟักเขียวใส่หมูดอยมาให้ชิมด้วยค่ะเพื่อนๆ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง อากาศเย็นๆ สดน้ำซุปอุ่นๆ ค่อนไปทางร้อนก็จะช่วยให้รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ยอร่อยแบบฟินๆค่ะ ทุกคนรสชาติแบบไลท์ๆเบาๆทานสบายๆเลยค่ะ
อืม อืม ก็มีความหอมอีกแบบหนึ่งนะคะเนี่ย นี่คือเนื้อหมู
น้องอ้อมบอกว่าได้เวลาไปดูเขาทำพิธีตั้งชื่อและอธิษฐานให้กับเด็กน้อยแรกเกิดกันค่ะ พวกเราก็พากันนั่งบริเวณที่บ้านที่ทำพิธีนะคะ มีคนมาร่วมแสดงความยินดีจากโบสถ์ใกล้เคียงหลายคนเลยค่ะ ภายในงานได้ตั้งชื่อน้องเบบีเรียบร้อยแล้วนะคะ และพี่ที่มาจากโบสถ์ก็ได้ร่วมกันขับร้องเพลงของพระเจ้า เพื่อเป็นการต้อนรับสิ่งดีๆที่มีให้กับน้องเบบีที่เข้าร่วมในงานพิธีวันนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการร่วมอธิษฐานแบบเปล่งเสียงออกมาค่ะเพื่อให้พรกับน้องเบบีนะคะ ได้รับสิ่งดีๆที่ได้กำเนิดในโลกใบนี้ค่ะทุกคน บอกเลยค่ะว่าบรรยากาศในงานนี้เต็มไปด้วยพลังงานดีๆ ที่ทุกคนได้ส่งมอบมาให้กับน้องเบบีและผู้ร่วมงานก็มีแต่ความสุขสนุกสนานบันเทิงเบิกบานใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ต่อมาค่ะก็ได้ร่วมมอบเงินเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพ่อแม่ของน้องเบบีเพื่อที่จะได้ช่วยผ่อนเบาภาระในการเลี้ยงดูน้องต่อไปค่ะ เสร็จพิธีแล้วนะคะ ก็ขอตัวกลับบ้านค่ะ มาดูอาหารที่น้องอ้อมมีน้ำใจส่งมอบมาให้ทานมื้อเที่ยงกันค่ะ คือเยอะมากจริงๆค่ะ ทานแบบจุกๆอิ่มๆนะคะ ทานยังไงก็ไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ เมนูเด็ดของบ้านนี้ค่ะ หอมกลุ่นไม่ทานไม่ได้แล้วนะคะ เนื้อหมูแบบเต็มๆเลยค่ะ ผัดถั่วดอยใส่หมูดอยนะคะ ดูถั่วของเขามีความอวบอ้วนน่าทานมากค่ะเพื่อนๆ ต่อมาเป็นต้มฟักใส่หมูดอยค่ะ หมูแบบล้นๆนะคะเพื่อนๆ คือแต่ละอย่างเนี่ยบอกเลยค่ะว่าทานแบบอิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องจริงๆค่ะ ได้เวลามาทานกันแล้วค่ะทุกคน มาทานกัน หมูจะชิ้นใหญ่นะคะ เพื่อนๆต้องเคี้ยวให้ละเอียดก่อนการกลืนค่ะ รสชาติเขาจะออกกลางๆ ออกจืดๆสักหน่อยนะคะ ใครที่ชอบกินแบบไลท์ๆเบาๆ ไม่เผ็ดก็น่าจะถูกปากมากนะคะ
มากินกันทุกคน ถั่วก็เป็นถั่ว บ้านเขานะ เผ็ด แต่รสชาติ กลางๆ ค่อนไปทางจืดเล็กน้อยนะคะ
ท้ายนี้ขอบคุณเพื่อนๆค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ ไปพร้อมๆกับอาหารอร่อยๆที่พี่น้องชาวลีซอได้มอบให้มาทานนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีอีกครั้งค่ะ บ๊ายบาย